ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับการที่ดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์นั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนตัวเองแบบนี้เรียกได้ว่าติดตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเท่ากับว่าดาวอาทิตย์ของคุณนั้นนะครับมีความมั่นคงและก็ความเข้มแข็งเป็นอย่างดีอิทธิพลตรงนี้นะครับมันก็จะส่งผลลัพธ์ถึงในเรื่องราวของความสำเร็จให้แก่ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในเดือนนี้ทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงเป็นอย่างดีประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีคิดสิ่งใดส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถก้าวผ่านในสิ่งที่คุณคาดหวังเกิดขึ้นได้อยู่เสมอทำให้คุณเองนะครับสามารถถึงเป้าหมายได้อย่างดีเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่านะครับพลังงานของอาทิตย์มันก็คือจุดของการขับเคลื่อนชีวิตอีกด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนั้นนะครับยังมีดาวพุธประกบเคียงข้างกับดาวอาทิตย์แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่วิชาการฉะนั้นความหมายของดาวคู่วิชาการก็สื่อถึงในลักษณะของการที่จะสร้างความมั่นคงหรือรูปแบบของความน่าเชื่อถือให้แก่ชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวในการพูดจาก็จะสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้อยู่เสมอเช่นเดียวกัน ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีดาวของคุณนะครับก็คือดาวอาทิตย์จะโคจรหลุดออกมาจากความเป็นเกษตรโคจรก็ไปสู่ในเรือนของราศีกันย์แล้วก็อยู่ในเรือนของการเงินนะครับชีวิตของคุณก็ยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่เป็นลักษณะของเงินนะครับที่โคจรเข้ามาอยู่นะครับก็คือดาวพุธเองเป็นดาวการเงินโคจรทับตัวขณะที่ดาวประจำตัวของคุณก็สลับเรือนกันไปอยู่ในเรือนของการเงินนั่นเองครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการหาเงินได้เก่งเลยทีเดียวมีความสำเร็จเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินดีมากและก็เป็นลักษณะของชีวิตของชาวราศีสิงห์เองก็มีจุดของการฝักใฝ่ในการที่อยากจะได้เงินประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่คุณรอคอยอยู่และก็สำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรก็ไปสู่ในเรือนเงินเท่ากับว่างานอยู่ในเงินเท่ากับว่าทุกๆการลงทุนของคุณนั้นจะไม่สูญเปล่าเหตุการณ์ที่คุณลงทุนไปหรือลงแรงไปเกี่ยวกับการทำงานก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะได้ผลตอบแทนนะครับที่เกิดขึ้นคุ้มค่าเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ทำธุรกิจอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าธุรกิจของคุณไปได้ดีเลยทีเดียวมีความสำเร็จเกิดขึ้นเลยทีเดียวแต่เรียกได้ว่าดาวศุกร์ของคุณเองได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่านิจมันก็อาจจะเป็นจุดของการที่เรียกว่าขาดขาดตอนตอนเกิดขึ้นได้เรียกได้ว่าเงินอาจจะได้เข้ามาก็จริงแต่มันก็จะมีจุดของการรั่วไหลหรือจุดที่เรียกว่าถูกสูบออกไปในลักษณะที่ถูกแบ่งออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อย้อนกลับมานะครับในภพเรือนของการงานแล้วแล้วก็คุณเองก็ยังปรากฏว่ามีพฤหัสบดีนะครับยังกุมดวงชะตาของคุณในภพเรือนของการงานอยู่แบบนี้เท่ากับว่านะครับชาวราศีสิงห์เองยังได้คุณจากพฤหัสที่ส่งผลลัพธ์ในเรื่องของความสำเร็จเป็นอย่างดี พฤหัสณตำแหน่งนี้นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์กันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าองค์เกณฑ์ก็คือจุดของการส่งเสริมให้ปรากฏความสำเร็จในภพเรือนนั้นๆฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสนะครับซึ่งมาจากภพปุตตะโคจรเข้ามาสู่ในเรือนงานแบบนี้มันก็จะส่งผลลัพธ์ในลักษณะของการที่ชาวราศีสิงห์เองอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือคุณนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการลงทุนใหม่หรือสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีและการงานของคุณเองก็ถือว่ามีความราบรื่นกันเป็นอย่างดีอาจติดติดขัดขัดได้บ้างนะครับจากพลังงานของราหูที่เพ่งเล็งดาวการงานของคุณอยู่มันก็อาจจะมีเรื่องราวของการกดดันได้บ้างหรือการงานอาจจะเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ครับเนื่องจากว่าอีกอย่างหนึ่งครับดาวศุกร์ของคุณอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นนิดนิดก็คือจุดอ่อนแอนะครับมันก็อาจจะเป็นให้ลักษณะของการงานของคุณนั้นมีความลุ่มลุ่มดอนดอนเกิดขึ้นได้บ้างบางช่วงมันอาจจะดีเป็นช่วงๆ drop เป็นช่วงๆก็ได้เช่นเดียวกันก็ต้องรอให้ดาวศุกร์ย้ายก่อนนะครับดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีศุกร์จะทำการโยกย้ายหลุดจากความเป็นนิจหรือตำแหน่งที่ต่ำต้อยด้อยค่าแล้วก็โคจรเข้าไปตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเองเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าศุกร์เองเข้าโคจรเข้าไปสู่ในเรือนตัวเองแบบนี้ความแข็งแรงจึงก่อเกิดทำให้ชาวราศีสิงห์เองจะเริ่มมีงานที่มั่นคงขึ้นดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากๆกันเลยทีเดียวในช่วงเวลานี้คิดจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับอดทนรอนิดนึงรอหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามเป้าหมายในสิ่งที่คุณคาดหวังอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องการงานของคุณนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณโคจรมาทับตัวของคุณกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเงินหล่นทับตัวขณะที่ดาวประจำตัวยังเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้จะส่งผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับในลักษณะการเงินที่จะก่อเกิดในลักษณะที่คุณเองคาดหวังเกี่ยวกับเงินคุณก็จะได้รับในเรื่องราวของการเงินเกิดขึ้น ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าดีแล้วนะครับซึ่งมันดีจริงๆแต่ว่าพอหลังจากในวันที่ สิบเก้า กันยายนในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับดาวพุธของคุณก็จะทำการโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของราศีกันเรียกได้ว่าพุธณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและพุธในตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกด้วยเพราะฉะนั้นการเงินที่ได้ตำแหน่งทั้งเป็นเกษตรคือความมั่นคงและมหาอุดคือความยิ่งใหญ่ก็เท่ากับว่านะครับชาวราศีสิงห์เองจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตความสำเร็จที่ได้มาแบบจำนวนเยอะจำนวนมากกับเขาได้เลยทีเดียวแหละครับในช่วงเวลานี้ซึ่งมันจะส่งผลลัพธ์ในลักษณะของเงินที่จะทำให้คุณเองรู้สึกถึงความมั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่านะครับยังมีความกดดันจากราหูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรียกว่าราหูพร้อมสูบนะครับในเรื่องของการเงินของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเงินของคุณอาจจะหามาได้เยอะหามาได้มากก็จริงแต่มันก็ต้องมีจุดของการรั่วไหลหรือก่อนที่จะหามาได้หรือประสบความสำเร็จขึ้นมาได้มันก็จะต้องมีความกดดันจากราหูก็คือลักษณะของอุปสรรคภาระและก็ปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวราหูกับดาวพุธเองจะเป็นดาวคู่ศัตรูกันมันก็เลยส่งผลลัพธ์ในลักษณะของการที่เรียกว่ากว่าจะสำเร็จก็ต้องมีอุปสรรคและก็ปัญหาเกิดขึ้นก่อนนั่นเองแต่สุดท้ายเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณแข็งแรงมากก็คือเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็เป็นทั้งเกษตราธิบดีแบบนี้ยังไงในเรื่องการเงินของคุณก็จะมีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีสิงห์นั้นคือดาวพระราหูนะครับการที่ดาวราหูของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนที่เรียกได้ว่าเป็นเรือนมรณะเท่ากับว่าความรักของคุณอาจจะอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าจืดๆจางๆสักนิดนึงนะครับความรักอาจจะไม่ได้สุขสมหวังในระยะยาวเกิดขึ้นแต่ในช่วงเวลาจังหวะที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณเป็นเกษตราธิบดีช่วงเวลานี้นะครับคนที่โสดอยู่ก็พอลุ้นได้เกี่ยวกับความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นได้บ้างเป็นช่วงๆเวลาของคุณซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเมื่อดาวอาทิตย์หรือดาวประจำตัวของคุณเริ่มเข้าไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าอ่อนแอขึ้นนะครับก็คือต้องเพ่งเล็งกับดาวราหูซึ่งถือว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกนะครับลักษณะตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าราหูคือดาวปัตตนิของคุณคือคู่ครองของคุณโคจรเล็งดาวตนุรักษ์แบบนี้มันก็เป็นลักษณะของการที่คุณยังก็สามารถมีการได้พบเจอเกี่ยวกับการสำเร็จเกี่ยวกับในการที่จะได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจหรือสละโสดเกิดขึ้นได้แต่ความรักที่เข้ามานั้นจะเป็นความรักที่คลุมเครือมีความไม่ชัดเจนอยู่หรือมีลักษณะของคู่รักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เข้ามาหาคุณนั่นเองทำให้ความรักของชาวราศีสิงห์นะครับคนที่ยังโสดอยู่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในจุดที่เรียกว่ายังต้องลำบากใจยังมีความทุกข์หรือยังมีความไม่ลงตัวเกิดขึ้นนั่นเองครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วสำหรับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าโอเคขึ้นกว่าเดิมมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีรูปแบบของความรักที่ราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นับว่าถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวถึงแม้ว่าภาพรวมของชาวราศีสิงห์ดาวเสาร์ดาวโทษทุกข์ก็ยังคงอยู่ในเรือนคู่ครองขณะที่ดาวคู่ครองก็ยังอยู่ในเรือนมรณะเรียกว่าภาพใหญ่โดยภาพรวมก็ยังรู้สึกว่ายังอึมครึมยังตึงๆยังเครียดๆยังทุกข์ๆอยู่นะครับเกี่ยวกับความรักของคุณแต่ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าจะเป็นความรักที่ดูชื่นมื่นเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของคุณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานเหมือนที่บอกไปว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงานทุกๆการเริ่มต้นของคุณนั้นถือว่าจะเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานการลงทุนต่างๆก็ถือว่าลงตัวกันเป็นอย่างดีเพราะการเงินของคุณก็ถือว่าได้เจอกับจุดที่ประสบความสำเร็จดีมากการเงินมีความมั่นคงการเงินมีความเข้มแข็งและก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับงานเงินก็ถือว่าลงตัวดีมากๆเช่นเดียวกันครับกับในเรื่องราวของความรักก็ยังเป็นจุดที่เรียกว่าดีกันเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้คนโสดอยู่แล้วครับที่อาจจะยังอึมครึมเครียดๆหน่อยๆเกี่ยวกับความรักที่คุณใหม่ใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณที่มันอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยลงตัวมากนักนะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่ก็ถือว่าสถานการณ์ในเดือนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือรวมถึงในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นับว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวครับในเดือนกันยาของชาวราศีสิงห์นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ